นายกิติภูมิ สิริพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสมาร์ทพร้อมกับคณะยังคงลงพื้นที่ภาคอีสานอย่างต่อเนื่อง พร้อมกับชูนโยบายของพรรคไทยสมาร์ทภายใต้สองสโลแกนคือ หนึ่ง ปลดหนี้มีรายได้หายจนคนไทยสมาร์ท และ สอง ไทยแลนด์ ห้าจุดห้า นำพาไทยไปสู่สังคมอุลตร้าสมาร์ท ล่าสุดได้ลงพื้นที่ไปยังศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง บ้านดอนชาติในพื้นที่หมู่สี่ ตำบลชะโนดน้อย อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหารโดยมีชาวบ้านบ้านดอนชาติในอำเภอดงหลวงร่วมให้การต้อนรับ โดยนายกิติภูมิกล่าวว่าจุดประสงค์ของพรรคเพื่อต้องการช่วยเหลือประชาชนปลดหนี้ แก้จน มีรายได้ ซึ่งขอให้ประชาชนมั่นใจว่าพรรคไทยสมาร์ทจะดูแลเอาใจใส่ เป็นที่พึ่งของประชาชน โดยจะสร้างรากฐานให้ประชาชนมีรายได้ด้วยความสามารถ เพื่อนำไปสู่การปลดหนี้ จะทำให้ประชาชนมีรายได้ตลอดและหาเทคโนโลยีด้านการเกษตร ขณะที่นายกรานดิตกล่าวว่าหัวหน้าพรรคไทยสมาร์ทเป็นอดีตรองหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจใหม่ โดยทางพรรคไทยสมาร์ทได้เล็งเห็นถึงความสามารถจึงได้ชักชวนมาร่วมกันขับเคลื่อน ซึ่งด้านของการศึกษาจบการศึกษามาจาก เอ็ม ไอ ที รัฐแมสซาชูเซตส์สหรัฐอเมริกา สถาบันการศึกษาระดับโลก และนอกจากนี้นายกิติภูมิยังประสบความสำเร็จจากภาคธุรกิจ เป็นผู้บริหารมืออาชีพ จึงมีความเหมาะสมที่จะอาสามาช่วยกันขับเคลื่อนประเทศ